มื้อนี้พ่อขันติมาย้ำเลขให้ฟังนะคะ เอ่อ คือสิบ่สิบ่หมานอยู่บ่ฝันวางใดก่อน
ฝันว่าอั่นเสียงเลขฝันว่าฆ่าคน
ขาคนตาย
ฆ่าคนแล้วแต่ว่าบ่ล้มลงแต่ว่าว่าฆ่าแต่ว่าบ่ตาย เมื่อตามองมองเบิ่งเฮาอยู่บัดนี้ค้อนทุบทุบป๊าดกูก็โหดแท้วะ
ว่าแม่นเลขเข้าแล้วบ่
จังหวะ
เออ
อ้าวคือฝันแปลกๆว่ะเสียงศูนย์สามเด้
อืม เลขอยู่ละมั้งในศูนย์สาม
จังหวะ
ฝันว่าได้ฆ่าเขา
คือฝันจังซี่วะ
ฝันว่าได้ฆ่าเขาเลขเขาก็ต้องอยู่ละ
เนาะแต่ว่าบ่ตายเด้เตี้ยมันจังไดแต่ว่าบาดเบิดหมดนี่แต่ว่านี่บัดตีฮอดดูกเห็นฮอดดูกไหมทุบดูกเรื่องทุบดูกหมูนี่ไหมค้อนทุบทุบ
เขาฆ่าเขา อืม อืม
ถ้าอันอันอันข้อมันเดี๋ยวเฮาแม่นแม่นอยู่นี่โอ้ย
ทุบเอาทุบเอาแต่บ่ตายแต่แต่เหลียวเบิ่งเฮาอยู่
เออ ตาเหลียวมองมองมองอ้าวจะเดินขึ้นมาแม่น
เออ
เสียงศูนย์สาม
เอ้าสิบ่เข้าแล้วบ่เลขศูนย์สาม
จังหวะ
มั่นใจได้นี่เนาะ ก่อนนอนวางไหนคือเสียงคืออั่นฝัน
หืม เอ้าก็วันมากันกันมันสิออกตัวนี้ก็มีแนวใดแนวหยังนะวันก็ว่าไป
ฝันว่าฆ่าเขาบัดนี้
เออวันมาขาเขาบัด
โอ้เลข
ขาเขาล้มลงมานี่น้ำมันนี่บาดมันก็จะเอาเส้นออกเบิดนี่ไหม
เออ
เดี๋ยวถ้ากระดูกต่อทั้งข้อมันเลี้ยวเฮาแม่นแม่นอยู่ก็ทุบดูกนั่นล่ะทุบโค้ง
ทุบทุบแต่ยังยังมึงตามองๆอยู่
เออ
อืม
เดี๋ยวมันมองมันก็ทุบทุบอยู่หั่นล่ะ
เออแต่มันบ่ตาย
แปลกอยู่เด้ บ่ตายมันจังมันสิเป็นหนึ่งซะแต่ว่าหนึ่งสามเด้อ
เออ จังหวะมันสิบะนั่นอยู่บ่มันเฮาเสี่ยงศูนย์สามมันสิบ่อยู่แล้วล่ะบ่เพราะว่าเฮา
จังว่าฝันว่าได้ฆ่าฝันว่าได้ทุบเนาะฝันว่าได้ฆ่า
เฮาทุบคักปานนั้น เออ ทุบคัก
อ้าวเพียอย่างเดียวกันมันตายเนี่ยโอ้ยว่ามันเต็มประตูเลยล่ะ
มันบ่ตาย
อันนี้ ทุบแต่ว่า
<clears throat>
เนี่ยหนังไอ้ว่าออกเบิดแล้วเด้เดี๋ยวถ้ากันดูกกับข้อ
อืม
มันนี่ว่าดูกมันละก็เลยเอานี่มาทุบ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 แล้วก็แงกมามันก็มื่นตาเบิ่ เงาเมาเมาอยู่
อ
โอ้ยื
ม
เมียขึ้นมากันย่านวะ
เออ
แปลกอยู่เด้
สงสัยเลข
ที่ฝันเกี่ยวเลขบ่
เลขสิเข้าแล้วละ ได้ทุบกระดูกทุบเนื้อปานนั้น
อืม
เนาะ พ่อขันตีมาย้ำเสี่ยงเลขศูนย์สามเนาะ พ่อขันตีฝันว่าได้ทุบ ได้ฆ่าเขาได้ทุบเขาแต่ว่าทุบเนื้อทุบกระดูกแตกเบิดแต่ว่าตายังมึนม่องๆอยู่
ว่ามันคนนั่นล่ะ เออแต่ว่ามันฆ่าคนนั่นล่ะ
<chuckles>
ก็คนก็นั่นล่ะมื่นตาว่ามา
เออ
แล้วว่าดูกก็ยังดูกหมูดูกควายนี่ทุบนอน
เออ จังว่ามันสิเข้าบ่ล่ะหึศูนย์สามเนี่ย
จังว่า
ลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เรามึงไอ้อะเน้นหลาย
เออ ลองเบิ่ง
คานเป็นหนึ่งมันบ่ตาย
ค่ามันมา
คันตายมันสิเป็นศูนย์โลเกินว่า
ค่ามันมานะศูนย์สาม
นี่มันเข้าแล้วนี่มันจังไดมัน
เออ เสี่ยงเลขศูนย์สามหรือมันเข้าเลขมันอยู่ละมั้งเลขอยู่แล้วเลขอยู่แล้ว
จังว่า
อืมเนาะ
ทุบกันล้มลงเนาะ
อืม
เพราะว่าบ่ตายอย่างเงี้ย
อืม
นี่ล่ะปัญหามัน
เนาะลองคิดเบิ่งเนาะ
อืมตีซอยกันเอาไม่ได้ตีแบบ
เออซอยกันตีเนาะซอยกันตีมันสิมันสิเข้าตัวใดซอยกันตีเอา
เออพากันตี อืม ถ้าเสียงเสียงศูนย์สามมันน่ะ
เออ
มันจะเข้าแบบใด
อืม
คันบ่เป็นคันบ่
สิบ่สิบ่อยู่อยู่บ่สิบ่อยู่อยู่บ่
มัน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 บ่อยู่ก็เอาหนึ่งไว้นำแหล้วหนึ่งสามไว้นำแหล้ว
อืม
มันบ่ตายอ่ะถ้ามันเป็นหนึ่ง
อืม อยู่และละอยู่และละศูนย์สามเน้นๆงวดนี้
อืม